สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลและลัคนาตุลนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องถึงคนรักที่จากเราไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งจะเลิกกันมีปัญหากันนะคะ มีการถอยห่างความสัมพันธ์กันออกมานะคะ มาดูซิว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนเขายังรัก ยังคิดถึงเราบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์กันมาแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่านะคะเขามีแฟนใหม่ไปหรือยังทำนองนี้นะคะ เราจะมาส่องถึงเขากันสำหรับราศีตุลนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะคะ รับชมของช่องไหนอาจารย์ท่านไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลย เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทย บางช่องก็แบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมๆนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ลัคนาราศีดูได้นะ ไพ่หลักนะคะ ก็คือได้ไพ่ห้า ห้าดาบ ก็คือว่า เขาจะพยายามเอาชนะ กับเรื่องต่างๆ เอาชนะใจหรือเอาชนะคุณด้วยก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับว่า เขาจะแสดงพลัง แสดงความเข้มแข็ง แสดงความชัดเจนที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิตเขาให้ได้ เขาจะไม่ให้เห็นมุมที่อ่อนแอของเขา หัวใจของเขาก็แย่นะคะ สามดาบปักอกอยู่แบบนี้อาจจะเพิ่งเลิกกันนะคะ เลือดยังซิบๆอยู่เลย หรือว่าถ้าเลิกกันนานแล้วนะคะ เขาก็อาจจะยังรู้สึกแผลสดอยู่นั่นเอง ยังลืมไม่ได้นะคะ แต่ทีนี้เขาจะพยายามทำให้ได้ ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยความรู้สึก พยายามที่จะไม่โฟกัสที่ ที่คนรักเก่าก็ได้ด้วยนะคะ เขาจะไปต่อกับชีวิตตัวเอง คิดถึงนะ บอกไว้เลยว่าคิดถึงนะคะ มีเก้าถ้วยด้วย คิดถึงสิ่งดีๆ คิดถึงอะไรก็ตามที่เราเคยทำร่วมกันนะคะ คิดถึงตอนที่ คุณน่ะไปจีบเขาใหม่ๆ ก็อาจจะมีด้วยเหมือนกัน แต่ทีนี้นะคะ ณ ปัจจุบัน ณ เวลานี้ตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะไว้ใจคุณได้อีกเลย คำโกหก คำหลอกลวง สิ่งต่างๆนานาที่เคยผ่านมานะคะ เขา รู้สึกว่ามัน ไปไม่ไหวแล้ว จะต้องตัด จะต้องเอาสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเขาให้ได้ หัวใจที่มันเย็นชา หัวใจที่อาจจะ อาจจะเจ็บจนชินจนชาก็ได้ด้วย เขาเรียกว่าในอีกบางมุมเขาอาจจะคิดแต่ คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ เอาไว้ให้คิดถึงก็พอ เขารู้นะคะว่าจะต้องตัด จะต้องจบจริงๆละ เอ่อ สำหรับในบางท่านที่อยากจะรู้ว่าเขามีแฟนใหม่ไปหรือยังนะ มีคนมาอ้อยมาจีบเขา นะคะ มีการที่อาจจะมีเด็กเข้ามาใน ในชีวิตเขาก็ได้ หรือว่ากำลังเริ่มต้นใหม่ เริ่ม เริ่มต้นคุย กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เขาก็ยังไม่ได้คิดว่าจะ เอ่อ เป็นจริงเป็นจังอะไรสักเท่าไหร่ ก็เป็นการคบเผื่อเลือก คุยคุยดูก่อน หรือว่าเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะพินิจพิจารณาให้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ดูว่าใครจะให้ เอ่อ สิ่งดีๆกับเขาได้บ้าง จะ support ในเรื่องของความรู้สึกได้บ้าง ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ดีกับเขา เขาก็พร้อมที่จะตัดคนนั้นออกไปจากชีวิตเขาทันทีเลยนะคะ ไม่เอาปฏิเสธได้ด้วยนั่นเอง เขาจะดูๆไปก่อน นะคะ มีคนมาชอบมาจีบเขาอยู่นะ ชาวราศีตุล มาดูซินะคะ ว่าอีกมุมนึงนะ อีกใจหนึ่งของเขาอยากจะกลับมาหาคุณบ้างไหม สามคทา พักก่อนนะคะ คุณและเขาจะต้องพักก่อน เพราะว่าเขาแลดูสิ้นหวัง หมดหวังเสียความรู้สึกกับคุณแล้ว จริงๆอ่ะ เขาเคยรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คือคนที่เพียบพร้อม คือคนที่เขาอยากจะดูแล คือคนดีที่สุด เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ คือคนดีที่สุดสำหรับเขานะคะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เขาคิดว่าจะต้องพักก่อน จะต้องกลับไปเยียวยาจิตใจตัวเอง อารมณ์ที่อ่อนไหว อารมณ์ที่เขาเหมือนกับว่าเซนซิทีฟมากๆในช่วง มิถุนายนนะคะ เขาเสียใจมากนะ เอ หรือว่าในบางกรณีนะคะ เขาอาจจะเหมือนกับ ยังลังเลอยู่ กับเรื่องของคุณ หรือว่าแอบ แอบรอก็ได้ รออย่างสิ้นหวัง รออย่างหมดหวังก็ได้ด้วย ยังรักคุณอยู่ไหม คิดถึงเนาะ คิดถึงคุณจริงๆนะคะ สิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกัน เอ่อ เคยไปไหนมาไหนร่วมกันนะคะ ความรู้สึกเหล่านั้นก็เหมือนกับ เข้ามาตอกย้ำเขาอะค่ะ คิดถึง อยากจะให้ สำหรับในบางกรณีนะ วงเล็บนะคะ เขาน่ะ ยังรักคุณ หรือว่า ยังอยากจะให้คุณ เข้าไปเคลียร์ เข้าไปแก้ไขสถานการณ์ หรือ เข้าไปเริ่มต้นกันใหม่ แต่การเริ่มต้นครั้งนี้จะต้องเด็ดขาดชัดเจนในกรณีที่ เอ่อ เกิดปัญหาขึ้นนะคะ เกิดความไม่เข้าใจกัน คุณจะต้อง เคลียร์กันให้เข้าใจ หรือปรับปรุงแก้ไขความรักที่เคย เกิดขึ้นให้มันดีขึ้น กลับไปจีบเขาใหม่อะไรทำนองนั้นก็มีด้วย โอ้ยังรักอยู่นะ เขายังลืมคุณไม่ได้นะคะ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเขาจะไม่ทำอะไรแล้วนะคะ เขาจะเลือกที่จะ เอ่อ ดูมีทิฐิ ดูเป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้มแข็งก็ได้ด้วย แต่จริงๆก็แอบรอเล็กๆ แอบหวังเล็กๆ ว่าคุณน่ะจะเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์กับเขา หรือเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้น แต่การที่จะเริ่มต้นใหม่ของเขานะคะ คุณหรือใครสักคนหนึ่งจะต้อง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ อาจจะเป็นนิสัยหรือว่าอะไรบ้างก็ได้นะคะ ที่เขาต้องการ อาจจะมีข้อตกลงกัน มีคำมั่นสัญญาอะไรทำนองนั้นนะคะ ให้เขาสามารถ เอ่อ เชื่อใจคุณได้อีกครั้ง เพราะว่าตอนนี้เต็มไปด้วยความ ความไม่ไว้ใจ อ่า สำหรับท่านที่คิดว่า เอ่อ เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ จะต้องตัดจริงๆแล้ว คุณและเขาก็มีโอกาสที่จะได้ตัดกันจริงๆนะคะ อืม ตัดกันขาดไหมเนาะ เหมือนในบางคู่อาจจะตัดกันไม่ขาดนะคะ ทำเป็นหยิ่ง ทำเป็น จะตัดสินใจให้เด็ดขาดสุดท้ายแล้วก็อาจจะหนีกันไม่พ้น เพราะว่าหัวใจคุณและเขาก็ยัง มีแรงดึงดูดความคิดถึง สิ่งเหล่านั้นความดีก็ยังมีให้เห็น อันนี้กรณีสำหรับท่านที่ ยังมีเยื่อใยนะคะ เยื่อใยเหล่านั้นน่ะ จะดึงให้คุณและเขากลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง พยายามตัดแค่ไหนก็ก็ตัดไม่ได้ ประมาณนั้นเถอะ พยายามที่จะหนี พยายามที่จะไม่สนใจ สุดท้ายแล้วนะคะ แรงดึงดูดก็จะดึงคุณทั้งสองคนให้เข้าหากัน ด้วยความรัก ประมาณนั้น อ่ะ ขอดูแนวทางต่อไปนะคะว่าชาวราศีตุลแล้วก็คนรักเก่าเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> การกลับมาจีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มอบความรู้สึกดีๆกันอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะมีอยู่นั่นเองนะคะ การที่ส่งข้อความติดต่อเป็นคำหวานหรือคำจีบกันนะคะ ก็น่าจะมีด้วยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ เป็นการพูดในเชิงเชิงบวกมากยิ่งขึ้น ข่าวสารที่คุณรอคอยจากเขา เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ อาจจะรอหน่อยนะคะ น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ รอให้เขาเยียวยาจิตใจตัวเอง รอให้เขาเข้มแข็งขึ้น หรือว่า อาจจะใจเย็นขึ้นก็ได้นะคะ ต้องพักก่อนนะ ทั้งคุณและเขา อยู่ในช่วงของการที่จะต้องทิ้งระยะห่างกันอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วก็ยังมีเดอะซันเกิดขึ้น จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็มีด้วย หรือว่าจบไปแล้วน่าจะมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ถ้าคุณยังรักกัน ถ้าคุณยังมีแรงดึงดูดต่อกัน นะคะ ยังมีบุญมีวาสนาต่อกัน เลิกไปแล้ว สุดท้ายแล้วนะคะ โชคชะตา Judgment นะคะ เวรกรรม <laughs> บุญวาสนา นะ ก็จะดึงคุณและเขาให้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง เลิกไม่ได้นะคะ เอาเป็นว่าคุณและเขาจะต้องอยู่ในช่วงของการที่จะต้องพักผ่อนในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าในช่วงของเอ่อ เดือนกรกฎานะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้กลับมาคุยกันมาเคลียร์กันหรือเปล่าเนาะ ช่วงนี้ก็พักผ่อนก่อนนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปสองคนรักเก่านะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนั่นเอง ถ้าชอบก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ในกรณีที่ขวัญลงคลิปใหม่ๆ จะได้มีการแจ้งเตือนได้อย่างทันท่วงทีนะคะ อัปเดตสถานการณ์กันทุกๆเดือนนะคะ ในคลิปคนรักเก่านั่นเอง ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ขวัญก็ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วก็แอดกันเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อน พร้อมเมื่อไหร่นะคะ ค่อยจองคิวเข้ามาดูกันอีกครั้งนึงก็ได้นะคะ เข้ามาปรึกษาหารือกันนะคะ เขาจะกลับมาไหม กลับมาแล้วเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ พลังงานของเราจะเป็นแบบไหนบ้างอะไรทำนองนี้นะคะ ส่องถึงเขากันได้นะคะ เอาล่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ